ปีนี้มีอะไรเด่นๆบ้างครับของชาวราศีมีนครับราศีปลานะฮะแน่นอนว่านะครับเวลาแบบต้นปีทีนะครับก็จะบ่นๆนิดนึงโอ้โหปีที่แล้วเหนื่อยมากเลยนะครับไม่ค่อยมีอะไรดีสักอย่างเลยบางคนอาจจะเออมีแค่ดีสักอย่างหนึ่งอะไรนะครับบางคนอาจจะได้อะไรมาคือก็อยากลุ้นว่าปีนี้มีอะไรเด่นๆบ้างนะครับเออให้แบบชื่นอกชื่นใจบ้างนะฮะมาฟังกันนะฮะ อย่างแรกครับคนราศีมีนนะครับปีเสือนะครับบองบอกว่าอย่างแรกคือสิ่งที่ได้คือเงินนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าในช่วงขวบปีนี้นะครับดาวทั้งมฤตยูจะย้ายไปอยู่ในราศีพฤษภนะครับแล้วก็ดาวราหูนะครับมาอยู่ในจุดที่เกี่ยวข้องกับการเงินหรือภพกดุมภะในราศีเมษของเราเองนะครับแสดงว่าเป็นการหมุนเงินที่หนักหน่วงมากยิ่งขึ้นนะครับหมุนเงินคือมีเงินเข้าเต็มที่แล้วก็ออกเต็มที่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนั่นบางคนบอกว่าโอ้โหมันจะมีเหลือเก็บแล้วผมว่าปีนี้นะครับเหลือเก็บยากแต่ว่ามีสภาพคล่องคืออยากได้ซื้ออยากซื้ออะไรได้ซื้อได้คล่องกว่าปีก่อนๆนะอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับคือคิด สมัยก่อนก็อาจจะคิดแล้วคิดอีกนะครับแต่โอเคครับในช่วงช่วงกว่าปีนะมันอยากจะอาจจะซื้อแบบได้ง่ายขึ้นนะคล่องตัวขึ้นนะครับแสดงว่าอย่างแรกคือกระแสการเงินเข้ามากกว่าเดิมครับแต่ว่ามันเข้ารุนแรงแปลว่าสมมุติอะไรที่คุณยังไม่อยากยังไม่จำเป็นอ่าต้องบอกงี้นะครับมีแต่ความอยากอย่างเดียวนะฮะก็เอาไว้ก่อนนะเบรกไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบซื้อนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ตั้งใจนะครับอยากจะได้อะไรหรือว่ามอบอะไรให้กับใครให้กับแฟนเราให้กับลูกเราให้กับบุปการีกับเรานะฮะก็มีโอกาสที่จะซื้อได้ง่ายกว่าเดิมคล่องกว่าเดิมนะครับแสดงว่าเรื่องแรกคือมีกระแสการเงินเข้ามากกว่าเดิมแต่ต้องดูด้วยนะว่าคุณทำอะไรนะครับบางทีอาจจะแบบทำธุรกิจส่วนตัวโอเคมันก็จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นเพราะว่ากระแสการเงินเข้าแต่ละวันแต่ละเดือนมันไม่เท่ากันนะครับถ้าดวงดีๆมันก็เข้ามาเยอะหน่อยหรือว่ามีลูกค้าเข้ามาเยอะหน่อยหรือว่ามีคนที่จะมาอุดหนุนเรานะครับมากกว่าเดิมนะครับแต่ว่าถ้าใครที่แบบทำงานประจำนะเรื่องเงินมันก็จะแบบ ซึมๆคือมาแบบมามาเป็นระยะบ้างอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเงินเราไม่ได้ทำธุรกิจถูกไหมครับมันก็ได้เงินประจำนะครับเหมือนเดิมอาจจะซื้ออะไรได้คล่องขึ้นหรือว่ารายจ่ายบางส่วนอาจจะลดลงไปมันก็เลยแบบมีคล่องตัวมากขึ้นคือเราต้องดูอาชีพเราด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าอาชีพ ทั้งงานประจำแล้วก็ไม่ได้มีธุรกิจส่วนตัวด้วยกับกับธุรกิจส่วนตัวนะฮะกระแสการเงินในช่วงดวงดีมันต้องแตกต่างกันนะครับโอเคนะแล้วก็เรื่องที่สองครับที่โดดเด่นนะครับคือจะบอกว่าเรื่องของคนอุปถัมภ์นะครับใครที่แบบเออตั้งใจเนาะจะหาคนช่วยเหลือบ้างหรือว่าโอ้ช่วงที่ผ่านมาแทบไม่มีใครช่วยเลยหรือช่วยเหลือเลยหรือว่าอีกอย่างคือช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบเอ่ยปากขอร้องขอความช่วยเหลือจากใครนะครับไม่ค่อยได้นะฮะแต่ว่าในช่วงขวบปีนี้จะได้แล้วนะครับแสดงว่าจะมีคนช่วยเหลือหรือว่าให้อำนวยความสะดวกก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น แบบช่วยเป็นครั้งคราวนะครับแต่ว่ามีกำลังในการช่วยเหลือเรามากกว่าเดิมนะแสดงว่าเอ่ยปากขอความช่วยเหลือแสดงว่าอย่างหนึ่งอ่ะผมต้องบอกอย่างนึงว่าคุณต้องแสดงศักยภาพเออต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าคุณอาจจะต้องแสดงศักยภาพในเรื่องของงานในการที่ต่อสู้กับชีวิตนะครับหรือว่าอาจจะต้องแบบโชว์ให้เห็นว่าเราเต็มที่กับสิ่งสิ่งต่างๆที่เราทำอยู่แล้วนะครับไม่ใช่แบบ ไม่ได้ทำอะไรนักนะฮะแต่ช่วยหน่อยสิอันเนี้ยไม่ได้นะมันต้องมีเหตุและผลรองรับด้วยนะครับแต่ที่ผ่านมาอาจจะทำเต็มที่แต่คนช่วยเหลือไม่มีอ่าแต่ขวบปีนี้ทำเต็มที่แต่มีคนช่วยเหลือมันแตกต่างกันตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสที่โคจรทับนะครับในช่วงเดือนเมษาเป็นต้นไปนะฮะบวกไปขวบไปหนึ่งปีเลยนะก็จะมีคนช่วยเหลือนะครับเป็นระยะระยะบ้างแต่ว่าไม่ใช่แบบช่วยทุกวันทุกเดือนทุกปีทุกเวลานะครับคือมันต้องแสดงศักยภาพ โชว์ก่อนแล้วเขาถึงจะช่วยประมาณนี้นะครับแต่ว่ามีคนช่วยเหลือแน่อย่างที่สามคือชื่อเสียงนะฮะเมื่อคุณทำธุรกิจธุรกรรมหรือว่าจะทำงานสายใดก็ตามนะครับคนทำงานประจำคนก็จะโอ้ เรียกใช้บ่อยขึ้นคือมีชื่อเสียงในสายงานที่เราทำอยู่นะครับหรือว่าทำธุรกิจค้าขายนะครับสินค้าเรา product เราก็จะมีคนอยากจะอุดหนุนนะครับมากขึ้นกว่าเดิมเมื่อเอาไปพูดนะครับใน มีคนก็เรียกว่าลูกค้าใหม่ๆเนี่ยทำให้ลูกค้าใหม่ๆเกิดขึ้นมามากกว่าเดิมแต่ถ้าใครที่แบบทำงานประเภทแบบวงการบันเทิงเนาะมันก็จะชื่อเสียงเขาชื่อเสียงมันก็เห็นได้ชัดนะครับในการทำผลงานของเราหรือว่าแสดงการแสดงของเราหรือว่าจะเป็น อะไรที่เราทำอยู่นะฮะในช่วงปีนี้นะคุณต้องแสดงศักยภาพออกมาให้เต็มที่นะครับแล้วจะมีคนเชื่อแล้วจะมีคนช่วยเหลือแล้วก็จะมีคนอุดหนุนแล้วก็จะมีชื่อเสียงแบบเต็มที่ขึ้นมาได้มากกว่าเดิมนะครับฉะนั้นคนราศีมีนนะครับต้องเต็มที่กับสายงานที่ทำนะรับรองว่ามีคนเห็นคุณค่าเรามากกว่าเดิมแน่แล้วก็ผลงานเราจะเป็นที่ประจักษ์ตาแต่แก่คนทั่วไปนะครับไม่ใช่แค่อาจจะไม่ใช่แค่เมืองไทยหรือว่าอาจจะกระจายออกไปนะครับยังประเทศอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะประมาณนี้เลยนะครับมีชื่อเสียงมากกว่าเดิมแน่นอนแล้วก็ต่อมาครับต้องบอกว่ามันมีเรื่องของ การขยายการตลาดสมมติว่าคุณทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็ตามนะครับมันมีการขยายนะครับการตลาดมากกว่าเดิมถ้าคุณทำธุรกิจนะก็จะมีคนช่วยเหลือแล้วก็มีคนเรียกว่าให้โอกาสนะครับมากกว่าเดิมด้วยเช่นเดียวกันนะฮะก็คือว่าดวงดีขึ้นแล้วก็มีการเดินทางบ่อยขึ้นนะครับจุดเด่นคือโอ้โหแบบเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วก็บางทีอาจจะเป็นเรื่องของ คนให้โอกาสอ่าอย่างเงี้ยนะ เหมือนกับ เปิดตลาดใหม่ไหมอ่าอย่างเงี้ยคุณอาจจะเปิดตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดแท้จริงหรือว่าอาจจะตลาดทิพย์หรือออนไลน์อะไรก็ได้นะครับประมาณนี้เลยนะฮะคือมีจังหวะที่ชีวิตฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็การงานเด่นขึ้นแน่ใครทำงานอะไรอยู่ก็มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับมีโบนัสนะครับในขวบปีนี้หรือว่าทำผลงานได้ตามเป้าตามยอดใน สิ่งที่เราคาดหวังนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมว่าดีกว่าช่วงขวบปีที่ผ่านมาถ้าเป็นเรื่องของการงานจะเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็คนช่วยเหลืออันนี้ก็เห็นได้ชัดขึ้นแล้วก็จะก็เรียกว่ามีสมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านนะครับมันจะเป็นเรื่องของเอ่อใครที่แบบอยากมีบุตรนะหรือว่าบางทีไม่มีบุตรหรอกนะครับมีสัตว์เลี้ยงมาก็ได้ประมาณนี้นะครับคือมันมีจังหวะชีวิตที่ฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นในขวบปีนี้นะครับแต่ว่ายังเหนื่อยกว่าเหนื่อยเท่าเดิมหรือเหนื่อยมากกว่าเดิมนะครับถ้าเทียบกับ ปีที่ผ่านมานะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่างานมันเยอะขึ้นอ่าคนเรียกใช้เยอะขึ้นนะฮะคุณจะเหนื่อยน้อยกว่าเดิมได้อย่างไรนะครับแต่ว่าเป็นการเหนื่อยที่มีผลนะครับตอบแทนนะครับเต็มน้ำเต็มเนื้อเต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่าประมาณนี้นะมันก็คุ้มค่านะครับเพราะฉะนั้นจงเหนื่อยต่อไปครับคนราศีมีนนะฮะผมก็ไม่อยากอวยว่าคุณจะสบายแล้วไม่สบายครับผมก็ต้องยืนยันสวนทางนะครับกับดวงชะตาถ้ามองว่ามันจะสบายผมมองว่าเหนื่อยกว่าเดิมแต่ว่าเรียกว่าผลตอบแทนนะอันนี้คุ้มค่ากว่าเดิมอันนี้อันนี้ยืนยันได้นะครับขอให้โชคดีมีความสุขนะครับในขวบปีนี้ครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ